สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับพี่น้องครับ มาครับ อัปเดตครับส่งงานครับพี่น้องครับ แรงๆแล้วพี่น้องครับ 5 โมง 6 โมงแลงแล้ว หลังเวทีพี่น้อง หลังเวที จำกัด ครับ จักไผเป็นไผครับนี่แหละครับ ของบอสครับมาแรงบอสมากครับ ข้างใน ด้านใน ก็น่าจะเป็นของ บอสน้อยครับพี่น้องครับ อันนี้ costume ครับ costume ครับ ใต้เวทีกับทีมแดนเหมือนเดิมครับ เพิ่นกำลังขึ้นเต็นท์พี่น้องครับ เต็นท์แดงเพื่อท่านในกลางเห็นแต่เต็นท์นางเอกอ๋อมแอ๋มครับพี่น้อง เต็นท์นางเอกอ๋อมแอ๋มอยู่ แถวๆรถลังรถลังอยู่ทางในใดครับรถลังยังอยู่ทางในใดทั้งสองคันอยู่ครับ สีแดงเนี่ยของนางเอกอ๋อมแอ๋มครับ สำหรับแดงนี่ยังบ่กลางน่าจะเป็นของพระเอกวัดครับพี่น้อง นี่ครับเนื้อที่จำกัดครับพี่น้องครับ ด้านหลังเวที ส่วนหนึ่งก็อยู่ใน อาคารนะครับ บ่กี่คนครับ พระเอกน้อยพระเอกใหญ่ยังบ่เห็นเต็นท์ครับพี่น้อง ยังไม่เห็นเต็นท์เอาอัปเดตสถานการณ์ครับ ในวันที่พื้นที่จำกัดนะเพราะว่า คนจัดเพิ่นต้องการพื้นที่ด้านหน้าเยอะๆ เพราะว่า FC กลัว FC มาเยอะไม่มีที่นั่ง ไม่มีที่ยืนครับพี่น้อง เลย ดันด้านหลังเข้ามา ในพื้นที่ได้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้เนาะพี่น้องเนาะครับ ลูกๆกำลังลงลังครับ บรรยากาศ สามเห็นนี่แหละครับพี่น้องด้านหลังเวทีครับ ด้านหลังเวที เอาอัปเดตสถานการณ์ ป๋าโก้สุริโยบันทาครับ ตอนนี้ ที่5 โมงแล้วครับ 17 นาฬิกาครับ สำหรับด้านหน้านี่บ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับถนนเข้ามาครับ อายะครับรถเข้าออกคือสิบ่ได้แล้วล่ะคือสิลำบากแล้วล่ะรถเข้า เพราะว่าเต็มไปด้วยร้านค้าแล้ว สาดเสื้อครับตามคาดครับ แต่ว่ายังบ่ถึงกับว่าหลายเลยครับ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะแต่ว่าก็ มีแหละครับส่วนหนึ่ง พูดถึงก็แต่ก็ ถ้ามันเปรียบเทียบได้ก็ ยังบ่ทันถึงครึ่งสนามดอกเวที ไปสำหรับศาสตร์ เดี๋ยว อันใดนะ ขอบคุณครับ ไม่มีฝนเลยครับฝนฟ้าบ่มีครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ครับ FC สาวน้อยครับ
เอาก็สอบมันนี่ไม่หาวเลยดิเนาะพวก สอบแล้วสอบแล้ว โอเคโอเค
โอเคนี่มันถึงว่าขันปากบาน เห็นบ่พ่อ
แม่จะว่าครับ
ขันปากบานนี่โอเค
โอเคแม่ยายสอน
ใครอยู่ฝนบ่ลง ทำท่าซื่อ
ทำท่าสิ
เมื่อวานนี่ฮ้อนเบิดมื้อมื้อนี้ทำท่าซื่อ
อยู่มองบ้านแฮนะตกเลยฝน
แม่นบ่ห่างจักกิโลจากนี้ไป
ประมาณ2 กิโลเนี่ยอยู่มองเนี่ย
ตกมันบ่อยู่นี่บ่ตก ไปหาปลาเข้ามาอีกแล้วจะกระสอบมื้อนี้
แต่ว่ามันตกแต่พุ่นดอก2 ชั่วโมงเดียว
ฮะหาปลาเข้ามาอีกจักกระสอบมื้อนี้วะ เมื่อวานนี่หลาย
ได้หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ มันเป็นหนองหรือเป็นเขื่อน
ปลาตัวใหญ่เนาะ เป็นสระเพิ่น
โสสะผม มองเก้านั่นบ่
แม่นสมมองเมื่อวานนี่นะ
มองเมื่อวานนะครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอนไปจัดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อาหารป่า อาหารเป็นปลา
ปลาตัวใหญ่เนาะ
น่าจะเป็น เพิ่นให้ลง เพิ่นให้ลง
เมื่อวานนี่สองหม่องเมื่อวานนี่
น่าจะ ครับผม
อากาศอำนวยครับอยู่หม่องนี้
ปลาบึกไปพุ่น
ปลาบึกอยู่หม่องนี้นี่
ปลาบึกอยู่หม่องไหนโต
เนี่ยเลยไปนี่ประมาณ2 กิโล
เวทีประมาณ เบื้องแรกก็ประมาณ 90% แล้วพี่น้องครับเหลือแต่ คานไฟนี่แหละครับเอาขึ้นแล้วก็คือสิจบแล้วครับพี่น้องครับ นะ คานไฟจอ LED ครับพี่น้อง โอ้ได้กว้างเลยพี่น้องครับมาเด้อ บ่ได้มาซ่า ได้อยู่ไกลเด้ <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆ ครับบรรยากาศครับ ปูสาดปูเสื่อ อะไรเกิดขึ้น โอ้ ลม มาแล้ว นี่ครับประตูเขาทางด้านนี้ด้านเดียว ครับ เดี๋ยวผมพายางไปว่าคับแคบขนาดใดพี่น้องครับ ครับ FC กำลังมาปูสาดปูเสื่อ บัตรราคา120สวัสดีครับผม ตูลูฮะ ยังเลยกำลังเอามาของมาใส่
ต้มยำไก่ผัดเปรี้ยวหวานอร่อย
โอเค โอเค พาไปเบิ่ง ด้านหน้าครับพี่น้องครับ ด้านหน้าประตูทางเข้า นี่ครับ นี่ครับ เตรียมจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้ว รับรองว่าจราจรติดขัดครับศิลปินเอารถเข้ามาไม่ได้นะครับ จอดที่วัดอย่างเดียวเดินเข้ามาครับ ไม่งั้น โอกาสที่จะออกยาก
รถเข้าไม่ได้ดิ
นี่แหละครับพี่น้องครับเอาอัปเดตสถานการณ์ครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ เต็มซอยครับ เต็มซอยแล้วนี่ครับ นะเต็มซอยแล้วพี่น้อง เฉพาะร้านค้าจงไว้แค่พ่อแต่ยัง เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้กันพอกันคลิปหน้าครับป๋าโก้สุริโยบันทึกรายงานครับจากบ้านช้างมิ่งครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ